สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาเจอกับ Tati Tarot ในคลิปอัปเดตทุกราศีนะคะ ประจำเดือนสิงหา ผ่านไปแป๊บเดียวเดือนสิงหาแล้ว อีกไม่กี่เดือนก็จะปีใหม่เพิ่งมีความรู้สึกว่าเพิ่งผ่านปีใหม่ไปเองนะคะ แต่อีกแป๊บเดียวมันก็จะปีใหม่อีกแล้วเนาะมาทีนี้เราก็มาดูกันเนาะว่า เดือนสิงหาของเรานี้นะคะ แต่ละราศีจะเป๊ะปังอลังการขนาดไหน เดือนนี้เราอัปเดตช้าหน่อยนึงเพราะว่าโดยปกติเราจะอัปเดต ลงคลิปทุกวันที่ 22 โดยประมาณ แต่ว่า เดือนนี้ช้าเพราะว่าเราไม่ค่อยสบายด้วยนะคะ แต่ก็มานะ ดังนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไรนะคะ หรือลัคนาอะไรดาวอาทิตย์ดาวจันทร์อะไรทั้งหมดเลย คุณไปดูตามราศีได้เลยนะคะ อาจจะเป็นลัคนามังกร คุณก็ไปดูราศีมังกรได้ แล้วก็เราจะนับราศีตามตะวันตกนะคะ ย้ำตามตะวันตกกับตามไทยไม่เหมือนกัน รายละเอียดพิมพ์บอกไว้ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปไม่ต้องมาพิมพ์ถามแล้วนะคะ ว่าเกิดวันนั้นวันนี้ราศีอะไร จำที่เราพูดให้ดี เราพิมพ์บอกทุกราศีแล้วว่าราศีนี้เกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเช็คดูที่ใต้คลิปนะคะแล้วสำหรับคนที่จะมาดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปเช่นเดียวกันเนาะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูเดี๋ยวว่าแต่ละราศีของเราในเดือนนี้นะคะ พลังงานอัปเดตไปในทิศทางไหนบ้างเนาะ ค่ะชาวราศีพิจิกพี่น้องของเรานะจ๊ะมา ไม่ว่าจะเป็นลัคนาพิจิกดาวอะไรก็ตามนะคะ ที่อยู่ในชาร์ตเกิดคุณที่เป็นพิจิกดูได้หมดเลย เราก็มีพิจิกในชาร์ตเกิดเยอะมาก <laughs> เยอะจนดูแบบว่าเหมือนไม่ใช่คนปกติดูเพี้ยนๆนะคะ อ้าวมาการงานการเงินพิจิกเป็นไงบ้างช่วงนี้โอ้โหเบาๆพี่ไฟแรงมาเชีย เราก็กำลังทำธุรกิจใหม่อยู่นะคะเริ่มต้นจากความชอบนี่แหละดังนั้นเพียงขอให้ไพ่ออกมาปังๆเงินทองไหลมาเทมา เว้ยเดี๋ยวนะ อ่ะแม่พิจิก อุ๊ย Four of Cups upright คุณอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายไปนะคะ ถ้ามีใครมา offer งานหรืออะไรก็ตามอย่าเพิ่งเบื่อเนาะอย่าเพิ่งปฏิเสธไปเนาะโอ้ The Hangman Reverse ดูเหมือนพิจิกบอกโอ้ไม่ไหวอะขี้เกียจรอละไปหาอะไรทำเองดีกว่า Three of Cups upright แต่มันดีอยู่นะคะไปเลยค่ะ ได้ตังมาไปดื่มกันกรุบกริบเนี่ยเห็นไหมถ้วย แก้วเบียร์แก้วไวน์แชมเปญ <laughs> ไม่ใช่ละ อ่ะแม่ Four of Pentacles Reverse คุณดูปล่อยวาง relax มากช่วงนี้ พลังงานก็จะดูรั่วๆหน่อยนะคะ ดูสบายๆไม่ซีเรียส Two of Swords Reverse ด้วย ประมาณว่า รู้แล้วล่ะ ตึงเครียดไปก็เท่านั้น ไม่ได้ทำให้ชีวิตสนุกขึ้นมาหรอก ปล่อยวางดีกว่า ว่างั้น โอ้โห นานๆจะเจอพิจิกปล่อยวางสักทีรู้สึกแปลกนะ Queen of Wands Reverse อารมณ์ดีด้วยนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยแปรปรวน ประมาณว่าใครมาพูดแซะอะไรก็ แล้วแต่มึงเลย ว่างั้น ดีแล้วค่ะ <laughs> เราก็เป็นนะบางช่วงบางช่วงเราก็แบบฟาดกลับ มันจะมีเป็นบางระยะนะ แล้วก็ The Hermit Reverse รู้สึกว่าพิจิกอยากจะออกไปทำอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปจากเดิม หาอะไรสนุกทำอยู่นะจ๊ะ Page of Wands Reverse แล้วก็ใครจะมาจงมาจีบช่วงนี้นะ เอาเฉพาะเรื่องงานเท่านั้นพิจิกบอก มาคุยงานแล้วมาจีบฉันแกอย่าฝันว่าจะได้งานจากฉันนะคะ ประมาณนี้ Nine of Swords upright จะได้มีการเซ็นสัญญาหรือเริ่มต้นทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมด้วยนะ แม่ ดูพลังงานเลื่อนลอยพิจิก ดูแบบว่าไม่ซีเรียส แต่ว่างานจบทุกงานนะจ๊ะ ส่งมาเลย ถึงแม้จะดูเหมือนไม่ตั้งใจทำแต่งานจบงานเสร็จแล้วงานดีด้วยว่างาน โอเค โอเคเลย รวมๆวันนี้นะคะพิจิกดูไม่ค่อยมีอะไรมากนัก ยกเว้นคุณรำคาญ รำคาญคนที่ทำอะไรเชื่องช้า ขนาดคุณทำไปเล่นไปยังเสร็จเลย อันนี้คุณคิดนะ เล่น Facebook ไปด้วย แชทไปด้วย ทำนั่นทำนี่ไปด้วยหลายอย่าง ฉันยังทำเสร็จก่อนแกอีก แกเอาเวลาไปทำอะไรทำไมช้าอย่างนี้ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย อาจจะมากินแรงเพื่อนในที่ทำงานหรืออะไรก็ตาม แต่มาถึงจุดหนึ่งคุณก็บอกตัวเองว่า เออช่างมันเถอะขี้อย่าไปสนใจ แล้วแต่มันเลย ใครจะช้าจะเร็วก็เรื่องของเขา เราเอาของเราดีกว่า เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณอยู่ในจุดที่คุณปล่อยวางแล้ว ถามว่ารำคาญไหมก็มีบ้าง แต่ปล่อยวางมากๆแล้วก็ไม่ฮือไม่อืออะไรเลย ใครยืนทะเลาะกันหรือใครโดนตำหนิเรื่องงานเรื่องการคุณก็ยืนดูเฉยๆประมาณว่า ตราบใดถ้าไม่ได้มากระทบกระเทือนด่าถึงกู กูก็จะไม่อะไรมาก ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ดีดีมากเลย แต่อย่างที่บอกไปคืองานจบทุกงาน ประเด็นคือ แลดูเหมือนว่าคุณจะได้ออกสังคมเยอะขึ้นนะคะ อาจจะเจ้านายหรือถ้าเป็นกิจการส่วนตัว มีโอกาสที่จะได้ไปพบปะผู้คนในการดีลงานเยอะขึ้น โอ้เราเลยเนี่ย แต่ออกไปก็ได้ตังค์นะ ถ้ามันได้งานใช่ไหมเพราะฉะนั้นไปค่ะลุย ถึงแม้จะรำคาญบ้างนะคุณนะ เจอผู้คนร้อยพ่อพันแม่ใช่ปะเราแบบแหมขนาดบางทีตัวเราเองเรายังไม่ได้ดั่งใจตัวเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นถามว่าพิจิกเบื่อไหมก็เบื่อแหละ แต่ว่าปล่อยวาง ดังนั้น ตอนนี้ศิลปะในการสื่อสารศิลปะในการพูดของคุณค่อนข้างดีนะคะ ปากจะพาได้ตังค์เนาะอ้าวเท่านี้ไม่เยอะ เพราะว่าดูแล้วไม่รุงรังอะไรดูคุณสบายๆอย่าไปกดดันตัวเองเยอะก็พอ มาดูดิ เอาผิดอัน อันนี้ไพ่ความรัก <laughs> อ่ะเราจะมาดูอันนี้นะคะว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรที่อยากจะบอกชาวราศีพิจิกบ้าง เราก็เหนื่อยๆนะช่วงนี้เราไม่ค่อยสบายด้วยนะคะแต่เราก็ยังร่าเริงแจ่มใสอยู่ <laughs> อ่ะว้า <laughs> คุณจริงๆดวงคุณดีนะ เป็นพลังงานที่เปิดออกมาไม่ต้องกระตือรือร้นมากนะก็แค่ทำสิ่งที่มันมีอยู่ให้มันเสร็จๆไปแค่นั้นเองอ่ะไพ่บอกทุกๆอย่างมันก็ลงตัวของมันเองแหละมันถูกขีดมาแบบนี้ไอ้ขีดมาแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าดวงชะตามันขีดนะ คุณที่ไปขีดมันคือคุณวางแผนไว้แล้วว่าคุณจะทำยังไงมันถึงจบนะคะไม่ได้เกี่ยวกับดวงเลยนี่อยู่ที่คุณเป็นคนทำมันเองล้วนๆวางแผนไว้ดีนั่นแหละ ตั้งคำถามไว้หนึ่งคำถาม ได้หรือยังได้แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะคำตอบคือไม่ใช่ แล้วรู้ไหมอะไรที่แปลกธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนได้ไพ่ใบนี้ทุกคนเลย รู้สึกจะเป็นคนขี้สงสัยกันนะช่วงนี้ใช่ไหมคำตอบบอกว่าไม่นะคะ ต่อจ้า โอ้คุณขาดวงกำลังจะดีค่ะสิ่งดีๆกำลังเข้ามา เปิดประตูกว้างๆเลยเปิดประตูรั้วไว้ด้วยเดี๋ยวเขาเข้ามา ไม่ทันนะเขาจะได้รีบเข้ามาของดีแล้วก็บอกตัวเองไว้เลยอะไรไม่ดีไม่ต้องมาไปเปิดรับแต่ของดีๆเอาแค่นี้นะเขาจะได้มีแต่ของดีๆเข้ามานะจ๊ะเงินทองเงินมาเงินเงินเข้ามาเข้ามา ท่องไว้ เราชอบทำนะบางคนบอกว่ามึงเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยเอ้าก็เรื่องของกูไหม ทำเองก็ดีได้ดีเองไม่ทำก็มึงเอาจริงเพราะฉะนั้นท่องไว้ค่ะเงินเข้ามาเงินเข้ามาเข้ามาเยอะๆเยอะๆ กินแบบเหลือกินเหลือใช้อะไรอย่างเงี้ย มันจะสร้างพลังงานที่ดีให้กับเราด้วยนะคะ โอเคไพ่บอกถ้ามันไม่ได้มีอะไรท้าทายมันก็ไม่เปลี่ยนคุณอยู่ดีหรอกพิจิกเพราะคุณเป็นคนขี้เบื่อ อะไรที่มันเรียบๆง่ายๆคุณไม่ค่อยชอบแม้กระทั่งความรักก็เหมือนกันนะดังนั้นสิ่งตื่นเต้นอ่ะมันเข้ามาหาคุณตลอดเพราะคุณต้องการมัน <laughs> เพราะฉะนั้น ถ้าจะอยากให้ราศีพิจิกมี passion ต่อไปเรื่อยๆมันต้องมีเรื่องตื่นเต้นตลอดนะคะคนราศีพิจิกโคตรเก่งเลยกับการแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วเป็นราศีเดียวด้วยนะที่แก้ไขได้ไวและไม่กลัวราศีอื่นๆอันนี้เราไม่ได้ไปว่าราศีอื่นขี้ขลาดตาขาวหรือเลยนะคะไม่ใช่ไม่ใช่เรากำลังจะพูดถึงว่าคนราศีพิจิกไม่ชอบอะไรอีลุงตุงนางถ้าจบมันจบตรงนี้เลยเจ็บอดทนได้เดี๋ยวก็หายนั่นแหละคุณเพราะฉะนั้นพอมีปัญหาปุ๊บแทนที่คุณจะวิ่งหนีมันคุณใส่รองเท้าแล้ว มา เลย พร้อมลุยพร้อมวิ่งวิ่งใส่นะไม่ได้วิ่งหนีเพราะฉะนั้นไปจัดการ แต่ถามว่ามีปัญหาไหมยังไม่เห็นแต่มันจะมีเรื่องสนุกสนุกให้คุณทำอยู่แล้วนะคะต่อจ้า อะไรที่มันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะจ๊ะพิจิก เพราะฉะนั้นแล้ว คุณดูปล่อยวาง แสดงว่าคุณเข้าใจสัจธรรมของชีวิตละว่ามันควรจะเป็นยังไงเนาะ แล้วที่เหลือเราไปขีดของเราเองให้มันดีๆ มาทีนี้ดูความรักบ้างอันนี้มันจะขีดยากหน่อยนะความรักอะ เราขีดของเราแล้วนะ ไอ้คู่กรณีเรามันเดินมาลบ <laughs> เข้าใจใช่ไหม มันจะมีแบบนี้แหละ ความรักมันต้องอาศัยคนสองคน แล้วคนสองคนยังไม่พอบางทีคนเงาสักหลาดรอบๆตัวอีกนึกออกปะมันจะยุ่งอีลุงตุงนางไปหมดเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มาดูว่าสิ่งที่คุณขีดไว้ มีตรงไหนที่เขามาขีดเพิ่มหรือเขามาลบหรือเปล่านะ ฮึบแม่ วันนี้เราจะพยายามอัดให้ได้6คลิป เพราะเราไม่ค่อยสบายคุณ อากาศมันไม่ดีด้วย รู้เลือดกำเดาก็ไหลปื้ดปืดออกมา ไม่ไหว อ่ะ มา แต่เราชอบทำคลิปนะคะ เพราะมันทำให้เรามีความสุขถึงแม้ว่า โอ้โห รายได้โคตรน้อย <laughs> อันนี้พูดจริงๆนะ ที่เรามีตังค์มันไม่ได้หมายความว่าเราทำช่องแล้วเรามีตังค์นะ ขาดทุน อันนี้พูดเลยจริงๆ แต่มันทำให้เรามี passion มันเป็นสิ่งที่เราชอบ อ่ะ แม่ดูความรักของพิจิกนะจ๊ะ โอ้ยไพ่บอกให้อดทนค่ะ Temperance upright คำถามแทนทุกคนคือจะต้องทนอีกเมื่อไหร่ล่ะคะ แล้วราศีพิจิกก็ประหลาดประหลาดนะอะไรง่ายๆนะไม่ชอบหรอกคนดีๆ โปรไฟล์ดีๆ มาง่ายๆ ชัดเจนพิจิกบอกโอ้ไม่เอา ขอยากๆ ขอแปลกๆ ขอใครก็ตามที่มันพังๆ แล้วเราชอบซ่อมอะไรอย่างเงี้ย ต้องไป renovate ชีวิตเขาแต่ชอบชอบนะ ดังนั้นไพ่บอกให้อดทนนะคะ เราก็เป็นนะคะ คนปกติดีๆมาไม่ชอบเขาค่ะ ชอบอะไรยากๆ แปลกดี อ่ะ มา แล้วก็ The Hierophant Reverse คุณน่าจะเจอคนที่มีอะไรแตกต่างจากคุณเยอะๆ อายุชาติ ศาสนาความเชื่ออะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่เชื่อเรื่องลี้ลับ เรื่องไพ่เรื่องอะไรเงี้ย แต่ในขณะเดียวกันเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่มุ่งเน้นไปทางศาสนาก็เป็นไปได้นะคะ มา โอ้ The World Reverse ถ้าคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ถ้าคุณคิดว่ามันจบไปแล้ว ไม่ได้คุยกันไม่ค่อยได้ติดต่อกันนะ คุณคะมันยังไม่จบนะ จักรวาลบอกช้าก่อน ฉันส่งพวกแกมาเจอกัน แกจะไปจบกันเองไม่ได้เว้ย ฉันต้องมีส่วนร่วม อันนี้จักรวาลพูดมาไม่ใช่เรานะคะ อ่ะ Six of Pentacles upright คุณคะ คนคนนี้กำลังจะพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้นะคะ Justice เป๊ะเลย ทำเรื่องผิดให้เป็นเรื่องถูก ไม่รู้ล่ะไปทำอะไรผิดไว้นะ แต่อยากทำให้มันถูกต้อง เพราะว่าสิ่งที่มันเป็นไปคือเขาเริ่มรับมันไม่ไหวแล้ว อยู่ในความกลัวมาตลอดแล้วตอนนี้คิดว่าคงได้เวลาออกมาจาก comfort zone ของตัวเองสักที จะว่าไปคนราศีพิจิกนะมันจะมีบุคลิกลับๆล่อๆนะ แล้วคนก็จะกลัวกลัวพวกเรานะคุณต้องใช้คำว่าพวกเรา เพราะเขาจะมองว่ามันไว้ใจยาก มันลับๆล่อๆ แต่เราอยากจะบอกเหลือเกินว่าคุณคะ ราศีพิจิกอะไว้ใจได้สุดแล้ว เก็บความลับโคตรเก่งด้วย เราไม่ใช่คนขี้เมา ถ้าเมาเหรอ ต่อหน้าจ้า ลับหลังไม่ค่อยมีหรอก ไม่ค่อยมีไม่ได้หมายความว่าไม่มีนะ ไม่ได้หมายความว่าราศีพิจิกเป็นคนดีจังเลยไม่นินทาคนมันก็มี แต่ส่วนใหญ่เลยอ่ะมักท้าชนต่อหน้า เพราะว่าชอบดูปฏิกิริยาคู่ต่อสู้ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ยังแปลกอยู่ดีว่าทำไมคนต้องกลัวราศีพิจิก กลัวปากบ้างกลัวความคิดแล้วก็ มันลึกลับนั่นแหละอะเราเข้าใจเนาะแล้วก็ Ten of Wands นะคะ upright คนคนนี้อยากจะจบปัญหาเดิมๆให้มันหายไปให้หมดคุณ ไม่รู้เขาไปสรรสร้างผลงานคุณภาพอะไรไว้นะ The Hangman upright เนี่ยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างล่าช้าไปหมดเลย ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก ว่างั้น แล้วพิจิกก็ชอบชอบนะนี่เอาจริงนะปากก็เสียด้วยเนี่ย พอกันเลยทั้งคู่ ไม่ได้หมายความว่าเราเข้าข้างคุณเราไปว่าเขาปากเสียนะ เราย้ำว่าพอกันทั้งคู่พอเขาส่งบทมาคุณก็ต่อกลับไปอย่างไว ฟาดกลับแบบถึงพริกถึงขิงออสการ์เข้าทั้งคู่เลย บทนี้นะคะ ปากแจ๋วมาเหรอ มาฉันพร้อมจะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วคู่ของคุณนะคะพิจิก ศีลเสมอคุณเป๊ะเลย <laughs> ขอบอกแม่ดูเข้ากันได้ดีนะ แต่พอทะเลาะกันนี่คือแบบโอ้โหสงครามโลกครั้งที่3อาจจะเกิดขึ้นได้ นี่Strange upright มันหน้ามันโหนกพอกันด้วยค่ะ เอามาพิจิกเราจะบอกว่าไม่รู้ล่ะคุยกันอยู่หรือไม่ได้คุยตอนนี้ แต่มันน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ จักรวาลแนะนำให้คุณต้องอดทน ถ้าคุณบอกโอ้ไปแล้วไม่อยู่แล้วรำคาญเบื่อจะเลิก ไปหาอะไรทำก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจตอนเบื่อเบื่อ แล้วรอดู โอ้อย่าใช้คำว่ารอมันเหนื่อย เอาเป็นว่าทำใช้ชีวิตคุณไปมีความสุขเลย แล้วถึงเวลา ถ้ามันจะใช่กันจริง ๆ อย่างที่ไพ่มันบอกมาว่าจักรวาลส่งมา แล้วอยู่ๆพวกเธอจะไปจบกันเองไม่ได้ให้ฉันมีส่วนร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันจะตรงจริง ๆนะคะ คนคนนี้จะกลับเข้ามา ไม่รู้สิ เรามองว่าเขาหาทางออกไม่เจอ เขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว แล้วเขาพยายามหาทางออกมันหาไม่เจอ เขาเลยบอกเออก็ได้ว่ากูอยู่ต่อก็ได้ ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคุณ เราเจอบ่อยๆ ที่เราดูดวงให้หลายๆคนเลย บางทีนะ คู่กรณีจากดึกดำบรรพ์เมื่อ10กว่าปีที่แล้วโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ เราเองก็เป็น คู่กรณีเราไม่ได้คุยกัน17ปีตั้งแต่วัยรุ่น แยกย้ายกันไปเรียนต่ออังกฤษค่ะ จากนั้นก็เติบโตมาเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะตอนนี้ แล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็โผล่มา <laughs> แบบไม่ได้ตั้งตัว ดังนั้นมันจะเป็นแบบนี้ ไปอยู่ในชีวิตใครก็ตามหรือใครเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา เขาก็จะแบบว่ามันมีคำถามอยู่เสมอ ให้ทายใจพิจิก เช่น คำถามอะไรเอ่ยพิจิกตึ๊ดๆๆอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละค่ะมันทำให้เขาลืมไม่ลง เพราะฉะนั้น ถ้าคุณคิดว่าเรื่องของคุณกับเขาจบลงแล้ว no มันยังไม่จบนะคะ มันยังมีคำถามอีก1,800,000คำถามที่ เขาอยากจะรู้ว่ามันด้วยเหตุใด อะไรที่สร้างให้คุณเป็นคนแบบนี้ เช่น คุณอาจจะผีเข้าผีออก อันนี้เราไม่ว่าเขานะ เพราะพลังงานคุณก็แสบอยู่ เช่น บางทีคุณอาจจะไม่อยากคุย อารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดจากที่ทำงานมา กดดันตัวเองสารพัดเรื่องแล้วไม่อยากคุยกับคนไม่อยากเจอใคร เพราะพิจิกจะเป็นกันเยอะ แล้วจะบอกว่าพิจิก100คนเป็นแบบนี้ทั้ง100คนนะคะ อาการความหนักแตกต่างกันไปตามอายุและสถานการณ์ด้วย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พิจิกรู้สึกว่าพลังงานเริ่มหดหาย เราจะรู้ตัวแล้วเราจะเอาตัวเองเฟดออกไปจากผู้คนนั่นแหละนิสัยคนพิจิกแท้ๆ ดังนั้นแล้วพิจิกส่วนมากจะเป็น outgoing introvert ก็คือชอบไปข้างนอกนะ แต่ฉันก็ชอบอยู่คนเดียวจะเป็นแบบนี้ ทีนี้เขาก็งงว่าพิจิกมึงเป็นอะไรของมึง กูเดาทางมึงไม่ออก เข้าใจยัง นี่แหละค่ะ มันมีคำถามอีก108,900ที่เขาต้องการจะกลับมา แล้วมาศึกษาต่อว่าอะไรที่ทำให้พิจิกเป็นพิจิกแบบนี้ ซับซ้อนหน่อยนะ และตัวคุณเองคุณก็คงจะมีคำถามเดียวกันว่า แล้วอะไรที่ทำให้เขาเป็นของเขาแบบนั้นด้วยเช่นกัน ดังนั้นรอดูภาค2เนาะ อ่ะแม่ข้อความมีอะไรอยากจะบอกบ้างจ๊ะไพ่ออกมาจั่วหัวมาคือให้อดทนเลยนะ อดทนนะคะเพราะเดี๋ยวคนเก่าก็จะหลั่งไหลกลับเข้ามาในชีวิตเต็มไปหมดเลยเขาหาทางออกจากชีวิตคุณไม่เจอ ที่หายไปไม่ได้หายไปจากชีวิตนะคะ หลบไป รักษาแผลใจ ต่อจ้า โอ้เขาบอกเขาเลือกคุณนะคะ แล้วก็ต้องการคุณมาก คุณ ไม่รู้ว่าดีลอยู่กับกรกฎหรือว่ามีนหรือเปล่านะจ๊ะเพราะว่าได้ไพ่ใบเดียวกัน แม้กระทั่งไพ่งานเมื่อกี้นะไอ้คำถามนั่นน่ะก็ยังได้เหมือนเลย หรือถ้าคุณมีชาร์ตเกิดมีน หรือกรกฎอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูซ้ำเพิ่มได้นะคะ แต่กรกฎเหนื่อยนะถ้าอยู่คนกรกฎนะพวกเขาแบบงอแงอันนี้เราไม่ได้เหมารวมนะคะ แต่กรกฎที่พวกเราเจอส่วนมากจะงอแง เฮ้ยเขาบอก <laughs> เขาไม่ได้มีคนอื่นนะคะ แต่เขาเหนื่อยกับการที่ต้องมานั่งทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เมื่อกี้ไงที่เราบอกว่าปากแจ๋วเหรอมาเลย พร้อม นั่น ยอมที่ไหน เอาง่ายๆเลย สำหรับคนมาส่องราศีพิจิกนะคะ ไม่จำเป็นอย่าหาเรื่องทะเลาะกับมันค่ะ บอกเลย มันนี่คือเราด้วยนะ ถ้าพิจิกมันได้ตั้งใจจะทะเลาะกับใครแล้วก็ไม่ชนะกูไม่เลิก นั่นแหละค่ะนิสัยไม่ดีสุดๆบอกเลย อย่าหาเรื่องทะเลาะเขาจะขุดมาหมดเลยนะแล้วจะเหมือน FBI เหมือนนักสืบยิ่งกว่าโคนันที่จะไปสืบเรื่องโคตรเหง้าสักหลาดคนนั้นคนนี้มาอย่าพยายามไปชวนทะเลาะนะ อยู่นิ่งๆดีแหละนะเชื่อเราถ้าคนมาส่องนะ พิจิก กับพิจิกมันจะรู้นิสัยกันดีค่ะเชื่อเราจริงๆ ต่อจ้า <laughs> เขาอยากเห็นคุณทุกวันเลยนะคะแต่คุณก็บางทีคุณก็ ไปติดนิสัยชอบอยู่คนเดียว เป็นไหมพิจิกเวลาติดแฟนก็ติดนะแต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะหาเรื่องเธอกลับบ้านเธอไปงานเราเข้าถึงจะไม่มีงานหรอกก็อยู่นอนอยู่บ้านนั่นแหละ แต่เบื่อแล้ว วันนี้พอแค่นี้นะเบื่อแล้วกลับบ้านไป วันหลังค่อยเจอกันใหม่แล้วพออยากเจอเขาก็ยากมากเนี่ยค่ะนิสัย <laughs> แล้วก็สงสารคู่กรณีคุณอยู่นะคุณนะถ้ามันไม่ได้รับความชัดเจนเราก็ไม่ได้อยากโทษเขาหรอกอันนี้เราประเมินจากตัวเราเองแล้วก็บวกกับพลังงานของคุณด้วย คุณขาคนราศีพิจิกอยู่ด้วยยาก คนกรกฎก็เหมือนกันราศีมีนนะอยู่ได้ง่ายสุดในกลุ่มธาตุน้ำแต่ก็ยังยากอยู่นะเอาจริงอยู่ได้ยากจริง ผีเข้าผีออกเดี๋ยวก็เปลี่ยนอารมณ์แล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ไม่ค่อยชอบพึ่งพาใครนั่นแหละนิสัยเนาะ เอ้ย <laughs> เขาบอกว่าที่เขาเงียบไปนะคะเขาไปโฟกัสที่ตัวเองเพราะเขาอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้ กด <laughs> ต่อแม่ มาอ่านไพ่นี่แบบไม่ได้ออกแนวหมอดูนะคะออกแนวเพื่อนอ้าวแม่เขาอยากให้คุณเป็นของเขาแค่คนเดียวคุณรู้หรือเปล่าที่เราบอกว่า คนพิจิกจะมีบุคลิกลับๆล่อๆเอาตรงๆขนาดพี่สาวเราอะ ยังไม่ค่อยไว้ใจเราเลยเวลาที่เราเงียบหายไปนางกลัวกลัวนะว่าเราจะไปหาสร้างความเดือดร้อน จริงๆคนราศีพิจิกไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนนะแต่ชอบมีคนมาสร้างความเดือดร้อนให้แล้วก็ไปออกหน้าออกตาแทนเขาแล้วก็ซวยดังนั้นแล้วที่เขาบอกเขาอยากให้คุณเป็นของเขาคนเดียวเพราะอะไรรู้ไหมเขากังวลว่าเวลาที่คุณหายสาบสูญไปเนี่ยคุณไปมีกิ๊กหรืออะไรก็ตาม อันนี้เชื่อเรา ไม่ค่อยมีกิ๊กหรอก เหมือนเจ้าชู้เฉยๆนะ แต่จริงๆแล้วถ้าชอบใครก็ชอบคนนั้นแหละเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบคุยขนาดนั้นคนราศีพิจิกอะค่ะอันนี้ฝากไปสำหรับคนที่มาส่องนะจะได้สบายใจที่มันไม่คุยบางทีเพราะไม่แค่ไม่อยากคุยแค่นั้นแหละไม่มีอารมณ์ ถามว่าชอบไหมอะอย่างกรณีเราเนาะชอบมากเลยนะชอบจริงๆจังๆเลยกลัวไปรบกวนเขาไหมไม่ได้มีมารยาทขนาดนั้นถ้าอยากคุยก็ทักไปนั่นแหละไม่เคยกลัวจะรบกวน ไม่ได้มีมารยาทขนาดนั้นแต่ที่ไม่คุยเพราะอะไรบางทีไม่มีอารมณ์บางทีเรากำลังติดอยู่กับการทำโปรเจกต์หรือทำอะไรสักอย่างที่เราต้องการพัฒนาให้มันดีขึ้น แล้วเราไม่อยากไป หาอะไรมาเพิ่มเพราะเราโฟกัสจุดเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เข้ามาดูคลิปของพิจิกนะคะอย่าไปคิดเยอะ เพราะคนพิจิกเขาเป็นของเขากันอย่างนี้แหละ เขาจะเป็นประเภทที่ชอบกดดันตัวเองแล้วก็แข่งขันกับตัวเองมากๆนะต้องเข้าใจเพราะว่าอุปนิสัยคนแต่ละราศีน่ะ ฝรั่งเขาเก่งนะคุณ พวกหมอดวงหมอดู astrology ของ astrologer ของฝรั่งเขาเก่งเพราะอะไร เขาจะนับตามดวงดาวแล้วมาวิเคราะห์ว่าบุคลิกราศีนั้นราศีนี้ยังไง ซึ่งมันตรง เพราะฉะนั้นแล้ว เราถึงได้คอยบอกคุณตลอดว่าให้ยึดตามตะวันตก เพราะตามไทยมันไม่แม่น เขานับตามขี้เกียจครึ่งเดือนครึ่งเดือนในที่ไหนเขานับกันเขานับตามละติจูดลองติจูดการขึ้นของดวงดาวค่ะ ดังนั้นเนาะยึดตามตะวันตกจะแม่นสุดเนาะพิจิก โอเคก่อนที่จะเผาพิจิกแล้วก็แชร์อุปนิสัยพิจิกมากไปกว่านี้ มันจะหลุดคอนเซปต์ของราศีเราคือต้องลึกลับเข้าไว้นะคะ ดังนั้นแล้วถ้ารักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่ 2 นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ 63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ Mend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ 63 ใบราคา 639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ